อ่ะต่อพร้อมไหม
อ่ะ
อ่าพี่ติมายืนตรงนี้
นี่เราได้เราได้ อ่ะแสดงอารมณ์อ่ะเริ่มเลย ต้องแดงได้ยัง
อ่ะ
อ่ะเริ่มอ่ะสวัสดีครับ
กับจิววิงค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จิววิงของเราค่ะเป็นยังไงคะ
จิววิง
อืมปีนี้ก็ได้รับรางวัลด้วยค่ะ
ใช่
ได้
ก็จริงๆทางดรจิวได้รับรางวัลจากทางบริษัทผู้ผลิต
สารสกัด
สารสกัดนะครับผมที่เป็นสารสกัดที่สำคัญที่สุดในผลิตภัณฑ์จิวิงนะครับผมเราได้รางวัลก็คือแบบยอดขายอันดับหนึ่งเรียกว่าทั่วโลกที่ที่ทุกโรงงานที่แบบว่าเขามาเอาเนี่ยก็คือทางจิวิงเนี่ยได้อันดับหนึ่งครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เซรั่มล่าเอ็กซ์
ใช่นอกจากนี้เขายังมอบรางวัลนวัตกรรม double capsule ให้ด้วยซึ่งเรียกว่าก็อาจจะไม่มีใครใช้มาก่อน
ใช่ยังไม่เคยเห็นนะคะ
ใช่ครับ
มันเป็นตัวช่วยให้สำหรับเราสองคนได้ยังไงบ้าง
เรื่องผิวแบบ โดยตรงมากๆเลยค่ะอย่างออยเนี่ยเห็นชัดเลยเพราะว่าคุณแม่หลังคลอดจริงๆกับก่อนหน้านั้นนะออยไม่ได้มีปัญหาผิวนะคะเพราะว่าออยดูแลผิวตัวเองค่อนข้าง ดีอยู่แล้วทาครีมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตลอดอยู่แล้วแต่โอเคอาจจะเป็นคนทานน้ำน้อยอะไรเงี้ยแต่ก็พอหลังคลอดปุ๊บก็คือพังท้องแรกก็คือพังแล้วท้องสองคือพังต่อเนื่องแบบ
อ่า
ถ้าใครมีท้องหลายๆท้องก็อาจจะเข้าใจ ก็คือ ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า ทานอย่างเดียวไม่ไม่แบบ ทาอย่างเดียวไม่ทันแล้วเพราะว่าทามาตลอดอยู่แล้วแล้วมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็พอหลังคลอดก็พยายามประโคมทาอะไรเงี้ยทาแล้วก็ตัวมันไปทั้งตัวใส่เสื้อผ้าอะไรก็แบบรำคาญอะไรเงี้ย
อ่า
พอบีมเขาให้ทานเอ่อจิววิงค่ะรู้สึกว่าโหอยากทานมากเลยเมื่อไหร่ฉันจะปั๊มนมเสร็จสักทีนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเม็ดเขาเล็กด้วยค่ะปกติเวลาทานวิตามินอะเม็ดมันจะใหญ่มากแบบ
อ่า
ทานยาก
อืม
ทานยากเกินแล้วแบบทรมานอ่ะแล้วพอเห็นเม็ดเขาเล็กๆอ่ะรู้สึกแบบแล้วมันน่ารักด้วยข้างในมีเม็ดเล็กๆอีกอันนึง
อ่า อ่
อ่
เป็น double
า
า
capsule
อ่าอ่า
เออแล้วก็พอไปไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปฟังงานวิจัยสรรพคุณเขาแล้วก็คือมั่นใจที่เราจะทานเข้าไปเลยอะค่ะแล้วก็เวลาพูดต่อเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบมั่นใจด้วยแล้วทานแล้วก็เห็นผล
ใช่
เออจากผิวที่ออยบอกว่ามันพังอะไรเงี้ยมันฮิวขึ้นเรื่อยๆเลยนะจนทุกวันนี้ก็คือแบบหายปกติแต่อาจจะด้วยแบบเราสองปีแล้วเนาะแต่หลังจากที่ออยบอกว่าออยทานเนี่ยประมาณสัก ไม่เกินสองเดือนเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย คือคนทักก่อนคือเราไม่ทันสังเกตตัวเองหรอกเพราะด้วยความที่มันมัวแต่เลี้ยงลูกอะค่ะมันผ่านไปวันๆวันๆอะไรเงี้ยพอมีคนทักปุ๊บเราก็แบบ เฮ้ยมันดีขึ้นแล้วเหรอมันแบบมี
อืม
ถึงขั้นมีคนทักอะไรเงี้ยแล้วเขาทักว่าเดินมาแล้วแบบ
ออร่า
ออร่ามาเลยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นเราขอให้แค่แบบเออโอเคผิวเรามันแบบได้รับการดูแลบ้างเท่านั้นเอง
อ่า
พี่บีมนะครับว่าเห็นเราเป็นคนแนะนำเขาแล้วเขาสวยขึ้นอย่างนี้เราไม่ห่วงภรรยาเราไปใหญ่หรอครับ
โหทำไมก็นอนอยู่ด้วยกันทุกวัน
อันนี้ไม่ได้แจ้งให้ทราบอันนี้ห่วง
เอาแจ้งแจ้งให้ทราบเฉยๆ
อ๋อ
อ๋อหมดก็ คือจริงๆเราก็เราเราก็รู้สึกดีใจกับเขาที่แบบว่า เอ่อ เรารู้สึกว่าแบบพอพอพอหลังคลอดมาเขาก็จะบ่นนู่นบ่นนี่ไปตลอดพอเราเจออะไรที่มันเหมือนเป็นทางออกให้ให้เขาอ่ะมันก็รู้สึกดีใจไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตัวเราเองก็ใช้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันมัน
อ่า อืม
work อ่ะเออแล้วก็ก็เลยแบบมั่นใจที่จะแบบว่าเออให้ภรรยาใช้หรือให้คนรอบตัวใช้อ่าให้คุณพ่อคุณแม่ผมลองทานดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ครับผมมันก็มันก็เป็นความมั่นใจอย่างนั้น
ใครที่เหมาะกับการทานจิวบ้าง
จริงๆเนี่ย ถึงยังไม่มีปัญหาผิวนะออยก็แนะนำว่าให้ทานไปก่อนเพราะว่า มันเหมือนเราทาครีมบำรุงอะค่ะ
อืม
อืม
เราไม่ต้องรอให้ผิวแบบแก่ก่อนแล้วเราค่อยไปทาเริ่มทาอย่างเงี้ยคือเราเมนเทนไปตั้งแต่ตอนนี้แล้วผิวที่มันดีอยู่แล้วมันจะได้อยู่กับเราไปนานๆถ้าจะให้แนะนำคือเวลาออยไลฟ์ขายอะค่ะก็จะมีแบบว่าน้องๆบางทีอายุสิบสามเงี้ย
อืม อืม อืม
ทาได้หรือยังอะไรเงี้ยจะบอกว่าโอ๊ยน้องแบบผิวมันยังดีอยู่มากๆอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งทาเลยขอ
อืม
เออ
ให้แบบ เริ่มทำงานก่อนก็ได้ first jobber มีรายได้เป็นของตัวเองแล้วหรือว่าเดี๋ยวนี้เด็กเขามีรายได้เร็วนะคะแบบ
ใช่
อ่า
เด็กมหาลัยอย่างเงี้ยบางทีเขาแบบขายของเองได้แล้วบางคนแบบขาย
อืม
ไลฟ์ TikTok ขายของอะไรเงี้ยผมว่า
เก่ง ใช่อันนั้นก็คือทานได้
บางทีคือเดี๋ยวนี้หน้าตาก็เป็นส่วนสำคัญในการที่แบบว่า
ใช่
ทำมาหากินนะเออเพราะฉะนั้นการจะดูแลตัวเองให้แบบเนิ่นๆหรือพอแบบเริ่มมีรายได้ก็หันมาดูแลตัวเองผมว่าก็เป็นวิธีที่ถูกต้อง
อืม ใช่ แล้วก็บางคนก็ถามว่าพี่หกสิบแล้วทานได้ไหมอะไรเงี้ยคุณแม่ออยเจ็ดสิบห้าทานอยู่ค่ะ
อื
อ่า
คุณแม่บีมก็ประมาณเจ็ดสิบสามก็ทานแล้วคุณแม่ชอบมากเพราะว่าพอพอสูงอายุไปแล้วเนี่ยเขาจะมีปัญหาที่เอ่อเหมือนมี
ม ใช่ กะ
กระขึ้นตามผิวอะค่ะคุณแม่บอกว่ามันจางลง
อืม อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่าผิวเขาลื่นขึ้นใช่
อืม อืม อ่ะฝากได้เลยค่ะพี่บีมพี่ออย
ฝากได้เลยค่ะ
ก็ฝากผลิตภัณฑ์จีวิงด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังหา product เกี่ยวกับผิวที่เรียกว่าแบบครบทุกทุกด้านอ่ะนะฮะผมอยากให้ลองทานดูตัวนี้รับรองว่ามันช่วยเคลียร์ปัญหาทุกอย่างที่กำลังกวนใจคุณอยู่ด้วย
ใช่
ได้แน่นอนนะเออ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวแห้งนะคะผิวแก่ผิวหยาบแห้งกร้านอย่างเงี้ย
อืมฝ้ากระอะไรเงี้ยเนาะ
ฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิว
อืมใช่ครับ
นะคะแล้วก็เอ่อเรื่องของความเอ่อผิวที่แบบจับแล้วมันแบบสากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อยากให้ทดลองดูเพราะว่าตามผลวิจัยจริงๆแล้วประมาณแบบว่าสองอาทิตย์อ่าสองอาทิตย์ใช่ครับ
ใช่ต้องลองดู สิบสี่วัน ใช่ก็จะรู้สึกแล้วว่าดีขึ้นแล้วก็เขามีนวัตกรรม double capsule ด้วยนะคะซึ่งยังไม่เคยเห็นอาหารเสริมที่ไหนใช้นวัตกรรมนี้ซึ่งเขาช่วยในเรื่องของการเก็บกักสารสกัดเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไม่ได้เอาแบบน้ำมันกับผงเนี่ยมารวมกันนะคะแล้วก็เรื่องการแตกตัวด้วย
อืม ใช่แล้วก็เรื่อง การดูดซึมเข้าสู่ร่างกายด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือทุกอย่างเนี่ยมาจากธรรมชาติแม้กระทั่งตัวของเปลือกแคปซูลเองก็ทำมาจากพืชนะคะแล้วก็มีฮาลาลด้วยค่ะ
ใช่ มายิงมา
ล่าสุดเห็นว่าพี่ออยมีคู่ปรับคนใหม่แล้ว
หลายคนเลยตอนนี้ <laughs> คนนั้นคือใครคะอัญญา
อัญญา อัญญาลิน
เพราะล่าสุดเห็นมีคลิปว่าอู้
เมื่อ
โซนมาก
ใช่อัญญาก็จะทโมน
เมื่อวานนี้แบบว่า อยู่ๆเขาไปนี่ไงไปแอบล้างมืออ่ะเล่นน้ำกันสองคน
ใช่
ใช่อัญญาคือ จะบอกเป็นหัวโจกของไอวาก็ว่าได้ เพราะว่า หัวโจกใช่นำพี่ ถ้าบอกว่าอัญญามือเลอะแล้วเขาจะดีใจมากแล้วเขาจะได้ไปล้างมือชอบเล่นน้ำบางทีลูกหายไปหายไปไหนอ่ะเดินไปตามเสียงในห้องน้ำได้เลยค่ะนางยืนล้างมือกันอยู่สองคน เล่นน้ำแล้วก็กดฟองเล่นกดทิ้งด้วยนะกดทิ้งกดเล่นแล้วก็อัญญาพอได้แล้วลูกยังไม่เสร็จ อัญญายังไม่เสร็จอย่างเงี้ย
เพราะว่าเห็นจากในคลิปโอ้สู้มาก
มัน ครับ คือมันก็ดูน่ารักดีครับแต่ว่าพอพอแบบเออเห็นกดเล่นอย่างนั้นมันก็มันก็เปลืองนะลูก
ค่าใช้จ่ายอะลูก
เออ ว่าใครจะจ่ายลูกเออช่วยกันประหยัดหน่อยนะ
ค่าใช้จ่าย
ดูไหมคะพี่ออยใช้ใช้วิธีไหนกับหลาน
ออยเหรอออยก็ดุเหมือนกันนะ
ออยดูเลยครับไม่ได้ดูเหมือนกัน
ก็แล้วแต่เลเวล คือถ้าแบบว่าพูดครั้งที่หนึ่งด้วยเสียงปกติแล้วยังไม่ฟังก็จะเป็นการ
อืม
up level ขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายก็คือต้องไปประชิดตัวจ้ะหยิบออกมา
อืม
เอามานั่งคุยกันอย่างนี้
เขาเขาบอกว่าเลเวลระหว่างอัญญากับน้องพี
คืออัญญาเขาเพิ่งสองขวบครึ่งไงความคือตอนน้องพี่สองขวบครึ่งอ่ะ
อืม
ก็
น้องพีก็สุดๆเหมือนกันนะผมว่า
ก็ไม่ได้โดนดุ คือน้องพี่อ่ะจริงๆอ่ะความแสบเอาว่าอาจจะน้อยกว่าอัญญาในอายุเท่ากัน เพราะตอนนั้นน้องพี่เขายังดูแบ๊วๆเนาะอาจจะแบบเริ่มพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยอัญญาอาจจะแบบว่ามีตัวอย่างไง
ถาม ใช่
นางก็เลยเร็ว
ผมว่าอัญญาเขาจะเป็นสไตล์แบบเนี้ยแบบ ก็จะทำอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าน้องพีอ่ะคือถ้าสมมุติว่าห้ามปุ๊บเขาจะหยุดนะแต่เขาจะถามว่าทำไมอ่ะทำไมอย่างงู้นทำไมอย่างนี้แต่อัญญาคือบางทีแบบสั่งให้เขาหยุดเขาเขาไม่หยุดนะเออเขาจะบอกว่าก็ไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยเออ
แสดงว่าสรุปแล้วว่าลูกสาวเราเหนือกว่าพี่ชาย
อาจจะเรียกว่าเป็นขั้นกว่าก็ได้ นิดนึงอะไรเงี้ยเอออาจจะ
นิดนึง
จริงๆมันเป็นความตั้งใจมาตอนที่
แบบว่า ตั้งใจให้ลูก
ไม่ตอนคลอดออกมาแล้วแบบเออ
เป็นแบบนั้น
ขั้นกว่า
มันต้องมาจีบกับพี่มาเลยหรือว่า
ขั้นกว่า
ไม่เลยอยากให้นางเรียบร้อยออยไหว้พระขอพระในห้องพระทุกวันว่าขอให้นางเป็นแบบเรียบร้อยกายวาจาใจ
ครับ
ให้มีความสวยกายวาจาใจ
ซึ่งเธอก็ได้มาหนึ่งคนไง
อ่า
เธอก็ได้มาหนึ่งคน
ไอวาก็คือเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์วันวันนึงก็เป็น musical ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้
เออ
มันมันเกี่ยวกันไหมกับการที่เขามีพี่เป็นพี่ชาย
ทั้งพีทั้งที
เออ
ก็มีบางอย่างอย่างเช่นตอนนี้คือบาร์บี้คือไม่รู้จักไม่เอากลัวผมกลัวผมบาร์บี้ไม่ชอบเล่นไดโนเสาร์
อ่า อ๋อ
แล้วก็แบบ
ตามพี่
เออไม่ไม่ชอบผมบาร์บี้แล้วก็เล่นวิ่งไล่จับกับพี่เล่นเล่นแบบไดโนเสาร์สู้กันอย่างเงี้ยวิ่งในคอกพี่ชนล้มกระแทกลงปึ๊กวิ่งต่อไม่ร้องไห้
เออ เออไม่ลองไม่เจ็บ
ใช่อันนี้คือได้พี่มาแต่ถ้ากลับกันเป็นพี่สาวและน้องชายก็น้องชายอาจจะเล่นบาร์บี้
เออ อ่า
ซึ่งก็ดีแล้วใช่ไหมไม่ได้นะ
เออ จริงๆพี่ทางพี่พี่พี่ทีพี่ทีนี่คือเขาช่วยเลี้ยงไหมคะช่วยปรามไหมคะเพราะเขาผ่านประสบการณ์มาก่อน
ผมเคยสังเกตนะพี่ทีเขาช่วยนะแบบว่าคอยบอกน้องอย่าไปเล่นอันนี้เขาคอยดึงดึงน้องไว้นะแต่เขาก็เหมือนดึงผ่านๆอ่ะแบบ
อ่า
เขา
แบบ
ทำเฉยๆเขาเป็นสายละมุน
ดึงให้พ่อกับแม่เห็น ให้พ่อแม่สบายใจ
คือเอาคิด
ดึงมาถ่ายแบบ
เขาอาจจะยังไม่รู้จากวิธีอ่ะเขาก็แค่ห้ามแต่ถ้าน้องยังทำอยู่อ่ะเขาก็จนปัญญาเหมือนกัน
อ๋อ
เขาเข้าร่วมไหมคะ
เหมือนเขา
จบ
ไม่ไม่เข้าร่วม
เหมือนแบบดึงดึงแล้ว
ไม่หยุด
แล้วแต่ละกัน
ใช่หรือไม่บางทีก็เดินมาฟ้องมามีอัญญาทำมันนะอันนี้ส่วนอัญญาก็คือเร็วมากตอนนี้เวลาไอวาทำอะไรแบบปีนมามีดูอัญญาปีนหัวโป๊กแบบมังกี้อะไรเงี้ยเขาดูการ์ตูนไงหัวตกลงมาหัวโป๊กอะไรเงี้ยฟ้องเก่งเดี๋ยวมันอัญญาโทรหามามีแต่มามียืนอยู่ตรงนี้นะ
อ่า ใช่
มามีอัญญาปีนอย่างเงี้ยฟ้องเก่งอัญญา
แต่
อะไรอย่างพี่พีอ่ะ
แต่ น้องพี่เออ
พี่พีก็นำนำเลยเป็นคนนำเป็นคนนำน้อง
เรียกผู้นำ
เป็นผู้นำ
แบบว่า สมมุติว่าได้ยินเสียงลงมาข้างล่างได้ยินเสียง ก็คือหันไปมองที่โต๊ะก็คือน้องพีวิ่งรอบโต๊ะอยู่แล้วก็มีไอวานยาวิ่งไล่ตามอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเขา
ใช่ ภาพภาพในบ้านคือสามคนไอวาอัญญาน้องพีเล่นกันแต่ไม่ใช่เล่นน่ารักนะคะต้องนึกถึงภาพที่เล่นกันแบบ
เล่นด้วยกัน
โวยวายแบบสนุกที่สุด
สนุกที่สุดสมมติน้องพีล้มไปเขาอัญญากระโดดขี่หลังกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยเออ
ใช่
ซึ่งจริงมันเป็นภาพตอนที่เราท้องว่าถ้าเรามีลูกแฝด
มันจะเป็นอย่างนี้ไหม
ภาพในฝัน
แล้วมันเป็นอย่างนี้ไหมหรือว่ามัน
นี่ไงชายชายหญิงหญิง
หรือ
ยิ่งขั้นกว่า
ไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลย
แล้วพี่บีมดิ
คิดว่าบ้านจะสงบสุขแต่ไม่ได้เด็ก
แต่แต่สังเกตไหมว่านี่ก็คือยังไม่ได้พูดถึงพิธีเลยนะ
แต่
ๆอ่าใช่
อ่าเพราะว่าพิธีเขาแยกไป
มุมหนึ่งคือรื้อของเล่นกันแบบเสียงดังหันไปอีกมุมหนึ่งพิธีนั่งอ่านหนังสือ
โอ้
แต่งใจนะแต่งใจ
ต่อเลโก้
ใช่ต่อเลโก้
เออ
จิ๊กซอว์
อยู่เงียบ
อยู่เงียบๆคนเดียว
รู้สึกว่า ถ้าอยากจะหามุมสงบให้มองไปทางนี้
ๆอ๋อ
แล้วก็แบบเออ
แต่ล่าสุดคือน้องพีก็ยื่นข้อเสนอมาว่าไม่อยากให้พ่อแม่มีน้องแล้ว
น้องพีก็ เออ มีน้องเออ
ใช่
ผมเหนื่อยที่จะเลี้ยงมาก
เออมาช่วยเลี้ยงได้ไหม
ตรงนี้มันเกิดจากไวรัลยังไง
เออปิดประตูไปเลย
แล้วเขามีเหตุผลด้วยอ่ะแบบว่าเออเพราะว่าแบบน้องแบบมีสองคนน่ะแล้วคือเขาทดลองมาแล้วว่าเขาไม่สามารถแบบเซิร์ฟสองคนได้
เออ
น้องพีไม่มีสองน้องพี
เขา เขาน้องพีไม่มีสองน้องพีน้องพีเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะน้องพีก็ต้องดูคนนี้วันหนึ่งวันหนึ่งก็ต้องก็ดูคนนี้น้องพีไม่สามารถจะแยกร่างมาแล้วคนนั้น
เออ โอ้ งานยุ่งมาก
แยกร่างออกมาอย่างเงี้ย
ดูเป็นเป็นคนที่เลี้ยงน้องหนักมาก
เออ
นำน้องลุยอย่างเดียวเลยรื้อของ
จริงๆคำถามนี้มันมาจากไหนเขาเริ่มมาจากอะไรทำไมเขาถึงระบายความในใจออกมาขนาดนั้นพรั่งพรู
มันเกิดจากอะไร
เปิดเปิดเกิดมาจากว่าถึงรอบที่ออยจะต้องไปจ่ายค่าฝากไข่
อืม
คือน้องเอลซ่าที่นางยังอยู่ในช่องแข็ง
อ๋อ
เราก็เออยังรักษาเขาไว้อยู่แล้วก็ไปจ่ายตังค์เสร็จแล้วก็คุยกันว่าเออถึงจ่ายตังค์ก็เลยไปหันไปถามเขาไงว่าเออน้องพีเนี่ยมีน้องแช่ตู้เย็นอยู่ ตอนตอนบอกน้องพีอ่ะน้องพีเขาบอกว่าเขาไม่เอาใช่ไหมแต่พอพี่ทีพี่ทีก็บอกไม่เอาแต่บอกแต่น้องหนาวมากเลยนะลูกน้องอยู่ในช่องแข็งแบบหนาวมากแล้วพี่ทีก็บอกเฮ้ยก็ได้
แต่เมื่อวานนี้เราก็ถามพิธีนะพิธีบอกว่าอะไรอ่ะพิธีก็บอกว่าแม่เขาก็ไม่เอาเหมือนกันเขาไม่อยากมีน้องแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่เอา คงเกินละเกินกว่า
เกินจะหรอ
ทุกวันนี้ก็สุดทานทน
แล้ว
แล้วพ่อกับแม่ล่ะ
แล้วพี่ออยว่า พี่ว่าไงคะอยากอยากอยากมีไหมคะหรือว่าก็ตามใจลูก
น้องเอลซ่า
คนนี้มีค่อยเขวนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะหมอดู
อ่า
เพราะว่า
หมอดูทัก
จริง
อ๋ออยากรู้ว่า
อยู่ดีๆหมอดูก็โทรศัพท์มาหา
ทักว่าไหมฮะ
เป็นหมอดูที่แบบคนนี้เขาก็แม่นด้วยไง
อ่ะ
หมอดูหมอดูประจำตระกูลออย
เออคือเป็นคนที่เราแบบว่า
อ่า ให้ให้ความเคารพอะไรอย่างเงี้ย
เออให้ความเคารพอะไรเงี้ยอยู่ดีเขาก็โทรหาน้องสาวออยบอกว่าพี่สาวเธอยังเอ่อถ้ามีลูกปีม้าเนี่ยนะดีมากเลยส่งเสริมบีมจะรวยมาก
ไม่ต้องบอกจำนวนเงินนะไม่ต้องบอก
เออ ออยบอกว่าอ้าวแต่มันเหลือแต่ลูกสาวนะมันไม่ได้มีลูกชายอะไรเงี้ยเขาบอกว่าลูกสาวก็ได้ถ้าลูกสาวเนี่ยแม่จะรวย
ก็เลยไม่แบบตัดเลย บอกว่าไม่จ่ายละค่าฝาก
ใช่ออยก็เลยแบบเอ๊ะเอายังไงดีก็มาปรึกษาแม่แม่แม่บีม
อืม
แม่เริ่มแบบไปรับมาดิไม่รู้
เราต้องคิดถึงตอนนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปมองอนาคตตอนนี้เลี้ยงให้รอดก่อนสี่คน
เออ ก็เลยมาก็เลยลุกผนวกผนวกกันก็เลยมาถามลูก
แต่นี้ฟังขำๆนะ
เออแต่ว่ายังยังไม่ได้ตัดสินใจแบบฟันธงว่า
ไม่ต้องไม่ซีเรียสนะ
จริงๆมันก็ฟันธงไปแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละค่ะว่าแบบมันคงไม่มีแล้วเออแต่ว่าในใจความแม่ลึกๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าลูกเราอยู่ในช่องแข็งเนาะแล้วออยก็ไปถามพระเวลาไปทำบุญก็ถามว่า
อืม ทำไมอ่ะกัปตันอเมริกาเขาก็อยู่ในช่องแข็ง
พระคะ
Winter Soldier เขาก็อยู่ก็โอเคไม่มีใครเขาก็ไม่ได้บ่นอะไร
ถามพระว่าเอออย่างเงี้ยเขามีวิญญาณหรือยังเออฉันก็พาลึกเข้าไปเพราะว่ารู้สึกว่าเราขังเขาไว้หรือเปล่าแทนที่เขาจะมีโอกาสไปเกิดอะไรเงี้ยพระท่านก็บอกว่ามีวิญญาณแล้วโยมเครียดเลย
แต่เก้าสิบก็ต้องลดมาเหลือเจ็ดสิบแล้ว
ใช่ มีวิญญาณแล้วโยมแล้วก็ ก็น้องสาวก็ไปคุยกับพี่คนนึงเขาก็บอกว่าอย่าไปเครียดเลยมันก็อันนี้คือลึกมากนะมันก็เป็นวิบากของเขาที่เขายังแบบไม่มียังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเกิดอะไรเงี้ยก็รออะไรเงี้ยออยก็คิดว่าโอเคออยก็ รอไว้ก่อนเผื่ออีกหน่อยไอ้ว่าอัญญานางแบบมีลูกยากอย่างเงี้ยถ้าอีกหน่อยบอกว่ากฎหมายเขาเปิดกว่านี้ก็ให้เขารับน้องเขากลับมาถ้าถ้าตัวอ่อนเขายังแบบฝากได้ยาวๆก็ฝากไปก่อนอะไรอย่างงี้
อืมแต่ถ้ามองในมุมคือ part ของเราคือตัวอ่อนเราแข็งแรงทุกตัวอย่างที่ผลผลิตที่มีมา คือมันถึงแข็งแรงดูแบบสมบูรณ์
บางตัวจะแข็งแรงมากแข็งแรงมากมาก
มากไปด้วยเหรอ
<laughs> แล้วก็ปัจเจกเป็นตัว
ปัจเจก
เป็นตัวของตัวเองด้วย
จริงๆตรงนี้เราตกลงกันยังไงบ้างกับน้องเอลซ่า
จริงๆตอนที่เราเข้าสู่กระบวนการเขาจะมีเหมือนจะเป็นพินัยกรรมอะให้เซ็นอยู่แล้ว
อ่า
ว่าถ้าสมมติว่าคนนึงไม่อยู่ เอ่อเอลซ่าจะยังไงกับเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทั้งสองคนถ้าเอ่อไปทั้งคู่เลยจะยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะมีการระบุอยู่ข้างในนั้นเรียบร้อยแล้ว
อืมแต่คือตอนนี้น้องเอลซ่าก็ยังอยู่ฝากไว้อยู่
เขาฝากไว้อยู่ครับ
เป็นเอลซ่าอยู่
แต่ทั้งหมดสี่คนเราเก็บค่าเทอมลูกถึงมหาลัยเรียบร้อยแล้ว
ก็พอได้อยู่พอได้อยู่ถ้าเผื่อจีอย่างจีวิงเนี่ยเขาให้โอกาสเราเก็บให้เก็บค่าเทอมแล้วก็เก็บไปแล้วเราก็ไลฟ์ขายของ
เรื่อย
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออยากซื้อจีวิงก็เวลาเราเห็นเราไลฟ์สดใน TikTok ก็เข้ามาซื้อได้นะครับ
เออนึกถึงทุนการศึกษาน้อง
Affiliate เลย ใช่
ๆการศึกษา
ขอบคุณครับ
โอเคนะโอเคขอบคุณค
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
่ะ
ค่ะ
สีแดงนะคะหนึ่งสองสามค่ะ กล้องนี้นะคะ